เดี๋ยวหมอจะตรวจหน้าฟรองให้เป็นตัวอย่าง คือหมออธิบายวันนี้เอาไปใช้ได้กับทุกคลินิก ไม่จำเป็นจะต้องมาทำกับหมอนะ จริงๆหมอเคยทำคลิปในช่องหมอไปแล้วนะคะ ถ้าใครมาฟังหมอครั้งแรกเนาะ ก็เวลาเนี่ยใต้ตาค้ำไหนลองบอกตัวเองซิว่าตัวเองเห็นปัญหาของตัวเองตรงไหน
ตรงนี้ครับ
มันเป็นยังไง
ตรงเนี้ยชัดเลยมันแบบมันค้ำแล้วมันก็เป็นร่องเขาเรียกว่าร่องร่องแบบร่องร่องเบ้าตาลึกมาก
มันทำให้เราดูเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วเราก็พยายามทา eye cream แล้วใช่ไหมพยายามยัง
อ่าใช่พยายามแล้วก็มีแบบแปะนั่นด้วยแปะแบบที่มาใต้ตาใช
eye cream มาร์ก <laughs> เออทุกคนจะพยายามแบบนั้นใช่ป่ะ
่
คือจุดเริ่มต้นเลยเวลาเราส่องกระจกอะเราเห็นปัญหาตัวเอง เวลาไปหาหมอนะ ก็ไม่ต้องใช้ศัพท์อะไรยาก เดินเข้าไปในคลินิกบอกแล้วรู้สึกตามันคล้ำมันเหนื่อย แบบนอนเต็มที่แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย พูดกับหมอเขาปกติ
อันนี้นะ
เราต้องดูก่อนว่า ว่าหน้าเขามีปัญหาที่ชั้นไหน คือต้องเข้าใจว่าในหน้าเราอะส่วนที่ลึกสุดมันเป็นกระดูกงั้นจุดที่เราควรตรวจก่อนก็คือกระดูกเขาว่ายุบหรือเปล่า อันเนี้ยอ่ะลองตรวจ อันเนี้ยยุบนิดหน่อย แต่จริงๆปัญหาคือเบ้าตากว้าง กระดูกเบ้าตามันกว้างตั้งแต่เกิด แล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆสักเดี๋ยวสักสามสิบกว่าถ้าไม่แก้เนี่ยมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะมีความความลึกของตรงเนี้ยที่จะเป็นร่องน้ำตา ทีนี้ใต้ตา ใต้ตาถ้ามีปัญหาที่กระดูกมันมักจะมาคู่กับร่องแก้ม
อ๋อเหรออันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่าใช่มันมันจะเป็นเรื่องคู่กันเลย
อ้าวเหรอ
เพราะว่ากระดูกอ่ะกระดูกตรงนี้เหมือนเสาบ้านใช่ไหมเวลามันยุบเนี่ย
ครับ
หน้าเราจะตกไปที่นี้เนี่ย ถ้าเราไม่แก้ปีนี้นะ หน้าฟ้องจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ๆอ่ามันจะมาคู่กัน ทีนี้เวลาเราแก้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าส่วนกลางของหน้า ทีนี้เวลาแก้เนี่ย ให้จำคำนี้ไว้ว่าร่องต่างๆ มันไม่ใช่เนื้อมันหายไป
ครับ
ร่องคือการพับ เช่น อ่ะ มันพับอยู่ใช่ไหม วิธีแก้ก็คือเราจะดึงขึ้นไปก่อน
ครับ อ่าฮะ
ถ้าดึงขึ้นไปแล้ว แล้วก็แก้กระดูกที่ยุบตรงนี้นิดหน่อย หรือทำเบ้าตาใหม่เลย
ครับ
เพราะว่าเบ้าตามันกว้างเกินไป
ครับ
นะ แล้วก็มีกระดูกตรงนี้ที่มันยุบตัวถอยหลังไปด้วย แล้วก็แก้ด้วยกระดูก ทีนี้ สิ่งที่ควรจะใส่ใจในฐานะคนไข้นะ ไม่ใช่มีปัญหาที่กระดูก เราก็ต้องใช้ฟิลเลอร์ที่เป็นตัวแข็ง ฉะนั้นจะใช้ยี่ห้อไหนก็ตาม ถ้ามันผ่าน อย.มันดีหมด